สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่คริส
ไหนน้องขอดูชุดหน่อยก่อนอันดับแรก
ชุดยาวทุกชุดเลยค่ะที่อยู่ในนั้น
แล้วนี่คือน้องเลือกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็ตกใจ อุตส่าห์ชนะ master class โดยเจสซี่ แล้วชุดยาวมาก อืม มันมันเป็นห่วงนิดนึงแต่เห็นน้องเขาบอกว่าของอันอื่นน่ะ ก็คือหนักกว่านี้แล้วก็ยาวกว่านี้
เขาบอกว่าจะมีรองเท้าให้เราใส่ด้วยนะคะ เป็นรองเท้าของเขาไม่ใช่เป็นของเรา ใส่รองเท้าตัวเองค่ะ
ใส่รองเท้าตัวเอง โอเค ไม่มีอะไรเลยเดินฉับๆมาเลยเดินฉับๆมาเลย เดินยิ่งเดินช้ามันยิ่งโครงเยอะไง
มันก็โคลงเคลงโคลงเคลงมากยิ่งกว่าเรืออีกก็คิดในใจแบบไหนๆก็เอาวะมาถึงขนาดนี้แล้วลงไปฟุบฟุบฟุบเดินสับเลยอะ
เจสซี่มา เดินฉับๆแล้วเจสซี่สบายมากง่ายกว่า master class อยู่อีกไม่มีอะไรเลย ง่ายจะตายอันนี้ง่ายกว่า wedding อีกเจสซี่ทางนี้ยืนยืนยืนเปี้ยงพี่กวางมาเปี้ยงตรงนี้ก่อนนะ
หมดเวลาค่ะ
เราก็เสร็จแล้วนี่ปะวันนี้เราต้องชนะนะแค่นั้นแหละคือจริงๆเรื่องเดินคริสไม่ไม่ค่อยห่วงอะค่ะห่วงเรื่องชุดแต่น้องๆเขาก็คริสมั่นใจว่าเขาก็จะพยายามทำดีที่สุดแหละ
วันนี้สวยจัง
สวยมากวันนี้สวยมากหน้าหวาน
วันนี้สวยจังเลย
ชุดวันนี้ล่ะค่ะก็ยากค่ะแต่ว่าก็เราก็เดินโอเคแล้วอะถ้าชุดยากขนาดนี้เราเดินได้ขนาดนี้อะพี่มันก็ถือว่าสุดๆแล้วนะ
โอ้ยลูกแม่
พอกวางสะดุดปุ๊บคริสแบบ <laughs> พรุ่งนี้จะส่งใครไปดีอย่างเงี้ย
แต่หนูแบบหน้าไม่หลุดไง
ตีไม่ตกอะ <laughs> อย่างเงี้ยอันนี้คือกลัวมาก
พอชีสะดุดอะตอนชีกลับมาชีสะบัดแรงกว่าเดิมก็เลยแบบดีมากค่ะลูกสาว
ตอนแรกเดินมาเจสซี่ก็โอเคนะคะ ก็ไม่ได้สะดุดอะไร ไม่รู้อยากให้มันยากกว่านี้ อยากให้มันท้าทายกว่านี้
เจสซี่สวยหน้าไม่กังวลดูเป็นราชินีมากค่ะ
เฮ้
โอเค สวย
การเดินแบบในชุดราตรีแบบนั้น ควรจะใส่รองเท้าส้นสูงส้นเข็มปะในการเดินแบบ fashion โชว์แบบนั้น เพื่อความแฟร์ของน้องๆในทีมแต่ละคน ไม่ใช่เฉพาะทีม B ทีมพี่เกดด้วย
ทีมพี่คริสอะเห็นแล้วแหละไอ้คู่นั้นอะมันเป็นคู่ที่แบบข้างหลังเป็นส้นตึกอะ ก็ไม่คิดว่าเขาจะใส่ลงไปเดินในแพซึ่งมันแบบขี้โกงอะ
เป็นหนูนะหนูแบบ จะเดินไปบอกพี่ม้าเลยพี่ม้า เขาไม่แฟร์เขาใช้รองเท้าแบบนี้แต่คนอื่นเขาใช้รองเท้าเป็นส้นเข็มหมดมันไม่แฟร์ค่ะ
ถ้าถามบีนะ เด็กบีเตรียมรองเท้าอย่างนั้นมานะบีจะบอกเลยว่ามันสวยเหรอ ชุดแบบนั้นมันต้องใส่กับรองเท้าส้นสูงสวยๆถูกไหมคะ ส้นเข็มสวยๆแล้วเดินแบบ แต่ใส่รองเท้าส้นตึกถามหน่อย ตัว mentor เองใส่ชุดเดรสไปออกงาน ใส่รองเท้าส้นตึกไปออกงานเหรอ
รองเท้าที่เขาใส่เนี่ยมันไม่ได้เป็นรองเท้าที่จะใส่กับชุดราตรี ตอนซ้อมพี่มองไปที่รองเท้าเด็กเขาสองคน พี่ก็เลยนึกในใจว่าทำไมทีมคริสเด็กมันโง่จังเลยทำไมไม่เอารองเท้าจริงมาซ้อมเดิน แล้วพอเดินจริงก็เป็นรองเท้าเดิมที่เขาใส่ซ้อม เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเจตนาที่จะใส่ตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว แล้วไงตอนที่ทุกคนเข้าไปอยู่ในห้อง mentor จะไม่เห็นล่ะคะ
แต่ถ้าเกิดเราคุยกันเรื่องเป็น professional นางแบบพี่เกดคงต้องไป ไฟกับสไตลิสต์แล้วล่ะ
จะมาโยนความผิดให้กับสไตลิสต์มันก็ไม่ถูก เพราะฉะนั้นคราวหน้ามีการเดินแบบพี่จะให้เด็กพี่ใส่รองเท้าผ้าใบมาเดินแบบดูซิ จะโดนด่าไหม
พี่เก๋ก็คงเห็นว่าเราใส่รองเท้าอาจจะไม่แหลมเท่าทีมอื่น เขาก็ไม่ได้บอกนี่ว่าต้องแหลมเขาแค่บอกว่าอย่างน้อยสี่นิ้วนะ แล้วของหนูอะก็สี่นิ้ว แล้วมันก็ไม่ได้หนาตึบเป็นเหมือนว่าแบบนั้นเลย มันก็แค่หนากว่าบางคน
นี่มันเป็นแคมเปญเราเลือกรองเท้าก็เหมือนการเลือกเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อทำให้เราสามารถไป win ได้ชนะได้อะพี่
เขาบอกว่าจะมีรองเท้าให้เราใส่ด้วยนะคะ เป็นรองเท้าของเขาไม่ใช่เป็นของเรา ใส่รองเท้าตัวเองค่ะ
ใส่รองเท้าตัวเองโอเค
เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองจริงไหม
จงใจเล่นสกปรก ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆ พี่เกดเล่นสกปรกเป็นเหมือนกันจ้ะ จะประกาศศึกกับพี่เหรอจ๊ะเจสซี่กับกวาง
เรื่องรองเท้าไม่ซีเรียสเลยค่ะ พี่เกดเขาก็ต้องพูดอะไรให้มัน มีอะไรให้เขาได้พูดบ้าง
แล้วก็คือ finale
ตกใจอะอยู่ๆก็ระเบิดอะคือหนูก็ไม่อยากตายนะคะ
ร้องเพลงเลยอะไรวะ ไปตายด้วยกันเถอะ <laughs> ไปตายด้วยกัน
นี่ทีมงานแกล้งใช่ไหม น้องเก่งมาก พวกพี่ใจร้ายมาก เก่งมากภูมิใจมากคือเก้าคนนี้ สมาธิและความอยากชนะเขาเยอะมากอ่ะมันทำให้เขา สมาธิดีมากทุกคนเลยอ่ะเก่งมากเก่งจริงๆ
บีว่าน้องๆทำได้ดีค่ะสำหรับอุปสรรคแบบนี้
พี่อึ้งเลยอ่ะ
ที่สองอะครับ
พี่พูดเลยนะตอนที่มีน้องคนแรกที่เดินออกมาคือน้องกวาง
ใช่ครับ
พี่พูดเลยบอกว่าตายสวยจังเลย
สวยมากหน้าหวานมาก
น้องคนนี้น่าจะไปประกวดนางงามแต่มันมีความรู้สึกว่า มันมีความเป็นนางงามมากกว่านางแบบเนี่ยสิอันนี้มันอันตราย
น้องเดินดีด้วยนะผมว่า
มันก็เดินดีทุกคนน่ะแต่ detail เนี่ยมันยังไม่ดีอีกคนหนึ่งเจสซี่นี่ต้องขอบอกว่ามีความสง่างามอยู่ในตัวมากเลยเนาะแต่ไม่สวย
โอ้ยผมว่าสวยมากนะสวยเซ็กซี่ผิวแทนออกมาแล้วแบบโอ้โห หุ่นเหิน ทีมนี้มีทั้งหวานทั้งเก๋
ทีมที่สองค่ะ เธออยากรู้เพราะอะไรรู้ปะ
เพราะอะไรคะคุณแม่
พอมันเหลือคนน้อยเนี่ย โคตร tag team อ่ะเธอเข้าใจคำนี้ไหมเพื่อความอยู่รอดกูต้องทำให้ได้กูต้องทำให้ดีที่สุดแล้วพี่บอกเลยว่าคนแรกสวยมากแล้วก็พอคนที่สองนะ เดินสง่ามาก